สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเรา Nob Studio เช่นเคย ซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กับการสปอยหนังเรื่อง SPECTRAL หนังที่ว่าด้วยเรื่องหน่วยรบพิเศษที่ออกรบอยู่กลางสงคราม ในระหว่างที่พวกเขากำลังต่อสู้อยู่กับฝั่งศัตรู พวกเขาก็ต้องเจอศัตรูอีกหนึ่งอย่าง แถมเจ้าศัตรูใหม่นี้แทบจะเรียกว่าผีเลยก็ได้ เพราะว่าพวกมันนั้นโปร่งใสเคลื่อนที่ทะลุสิ่งของได้ แถมยังฆ่าทหารหน่วยรบพิเศษที่มีฝีมือดีได้อย่างง่ายดายทำให้เหล่าทหารนั้นตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ซึ่งพวกเขาจะสามารถรับมือกับเจ้าสิ่งนี้ได้หรือไม่ และเรื่องราวในหนังเรื่องนี้จะเป็นยังไง เราไปรับชมรับฟังกันเลยดีกว่าครับ หนังได้เปิดเรื่องมาที่ทหารคนหนึ่งในใจกลางสงคราม ซึ่งชายคนนี้มีชื่อว่าเดวิส เดวิสได้ติดต่อไปที่ฐานทัพเพื่อขอกำลังเสริม แต่ดูเหมือนว่าวิทยุสื่อสารของพวกเขาจะขัดข้อง และถ้าหากเดวิสต้องรอกำลังเสริมอยู่ด้านนอกแบบนี้ เขาอาจจะตกเป็นเป้าโจมตี เดวิสจึงไม่รอกำลังเสริมและบุกเข้าไปที่อาคารด้านในก่อน ในตอนนี้ทหารทุกคนของกองทัพสหรัฐระหว่างปฏิบัติการ พวกเขาจะสวมแว่นที่สามารถมองเห็นในตอนกลางคืนได้ แถมเจ้าแว่นนี้มันยังเป็นทั้งกล้องบันทึกที่สามารถมองเห็นในตอนกลางคืน และยังจับคลื่นความถี่สูงอื่นๆได้อีก ซึ่งนี่ก็ทำให้เจ้าหน้าที่ทหารของทางกองทัพสามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างดีมากยิ่งขึ้น ตัวเดวิดเขาได้เดินเข้าไปในอาคารเป้าหมายที่คิดว่าพวกทหารกบฏนั้นกบดานอยู่ที่นี่ ซึ่งเมื่อเขาเข้ามาเขาก็ต้องแปลกใจเมื่อเดวิดต้องพบกับศพมากมาย แถมศพพวกนี้ยังไม่ได้มีร่องรอยการตายจากการถูกยิง แต่เหมือนกับว่าพวกเขานั้นถูกแช่แข็งมากกว่า ซึ่งทางด้านเดวิดที่สงสัยเขาจึงเดินเข้าไปตรวจสอบด้านในเรื่อยๆ และในที่สุดเดวิดก็ต้องเจอเข้ากับอะไรบางอย่างที่อยู่ด้านใน โดยที่แว่นของเดวิดสามารถจับคลื่นความถี่บางอย่างได้ ตัวเดวิดพยายามติดต่อกลับไปที่ฐานว่าเขาเจออะไรบางอย่าง แต่ยังไม่ทันที่เขาจะได้แจ้งข้อมูลอะไร จู่ๆเจ้าสิ่งนี้มันก็ได้เคลื่อนตัวพุ่งผ่านเดวิดไป ทันใดนั้นร่างของเดวิดก็ได้ถูกแช่แข็งและตายลงในทันที ซึ่งภาพที่เห็นจากแว่นของเดวิดแทบจะเรียกเจ้าสิ่งนี้ว่าผีได้เลย ต่อมาหนังจะตัดภาพไปที่วิศวกรคนหนึ่งที่มีชื่อว่าคลาย เขานั้นเป็นวิศวกรระดับสูงขององค์กรดาป้าที่คอยประดิษฐ์ยุทโธปกรณ์ให้กับทางกองทัพมาโดยตลอด และในวันนี้เขาก็ทำเหมือนอย่างเคย ซึ่งนั่นก็คือการประดิษฐ์อาวุธใหม่ๆนั่นเอง ในวันนี้คลายได้ออกไปเอาอุปกรณ์อะไรบางอย่างที่ด้านนอก ซึ่งเขาก็ได้นำสิ่งที่เขาหามามาประกอบในเครื่องที่เขาคิดค้น โดยที่เจ้าอุปกรณ์ที่คลายกำลังทำอยู่ มันคือเครื่องที่สามารถเปลี่ยนสสารทางธรรมชาติได้อย่างทันที ซึ่งคลายก็ได้ทดสอบโดยยิงลำแสงนี้ไปที่น้ำแข็งทำให้น้ำแข็งทั้งก้อนเปลี่ยนกลายเป็นน้ำในทันทีทำให้เจ้าสิ่งนี้เข้าตากองทัพอย่างจังทำให้เจ้าหน้าที่ระดับสูงมาดูเจ้าสิ่งนี้ ซึ่งตัวของคลายและทีมก็ตั้งใจที่จะสร้างเจ้าสิ่งนี้ ไว้คอยขับไล่เหล่าศัตรูที่บุกเข้ามาในพื้นที่ของพวกเขา แต่ทางกองทัพกลับอยากให้ทดลองกับสิ่งมีชีวิต เพราะว่าเจ้าสิ่งนี้มันน่าจะกลายเป็นอาวุธที่สุดยอดมากๆได้ ซึ่งมันก็ขัดกับหลักการของคลายมากๆ แต่พวกเขาก็ทำได้เพียงแค่รับปากที่จะทดลองกับสิ่งมีชีวิตตามคำสั่งของกองทัพ หลังจากที่คุยกับคนของทางกองทัพเสร็จแล้ว ว่านายพลออแลนด์ได้ติดต่อมาหาเขา เพื่อขอให้วิศวกรที่ผลิตแว่นที่พวกเขาใช้อยู่ไปตรวจสอบข้อมูลอะไรบางอย่างที่ฐานทัพของเขา ซึ่งนายพลออแลนด์ไม่สามารถให้ข้อมูลอะไรได้เลย เขาทำได้เพียงเรียกคายที่เป็นคนสร้างเจ้าแว่นนี้ไปดูข้อมูลด้วยตาตัวเอง ซึ่งคลายก็งงกับนายพลออแลนด์มากๆ แต่สุดท้ายเขาก็เดินทางไปที่ฐานทัพของนายพล เมื่อคลายมาถึงนายพลออแลนด์ก็ได้รีบมาต้อนรับคลายในทันที ซึ่งนายพลก็ได้บอกว่าตอนนี้พวกเรากำลังรบกับพวกรัสเซียอยู่ แต่ดูเหมือนว่าในระหว่างที่คนของนายพลกำลังออกปฏิบัติการ พวกเขานั้นจะเจอกับอะไรบางอย่าง ที่ไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้ พลจึงเรียกให้คลายมาดูด้วยตาตัวเองนายพลออแลนด์ได้เปิดวิดีโอที่บันทึกผ่านแว่นให้กับคลายดู ซึ่งในวิดีโอเจ้าแว่นนี้สามารถจับภาพสสารอะไรบางอย่างได้ ซึ่งทหารที่ออกไปปฏิบัติการไม่สามารถมองเห็นเจ้าสิ่งนี้ได้ด้วยตาเปล่า คลายที่เห็นวิดีโอก็รู้ว่านี่มันไม่ใช่ความผิดพลาดของแว่น เจ้าสิ่งนี้มันน่าจะต้องเป็นคลื่นความถี่อะไรบางอย่าง แต่คลายก็ยังไม่รู้ว่าเจ้าสิ่งนี้มันคืออะไรนายพลออแลนด์จึงพาคลายไปดูวิดีโอของทหารที่เข้าไปใกล้เจ้าสิ่งนี้มากๆ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะเข้าไปใกล้มันมากเกินไป ซึ่งภาพวิดีโอนี้ก็มาจากแว่นของเดวิสนั่นเองนายพลออแลนด์และเจ้าหน้าที่ระดับสูงของ ซี ไอ เอ ที่มีชื่อว่าเมดิสันกำลังสืบเรื่องนี้อยู่ พวกเขาไม่สามารถให้ข้อมูลนี้กับเบื้องบนได้ เพราะว่ามันคงจะดูเหลวไหลจนเกินไป ที่เหล่าทหารนั้นตายจากผีในสงคราม ซึ่ง สองถึงสาม สัปดาห์มานี้มีทหารจำนวนมากที่ตายเหมือนกับเดวิส ซึ่งในตอนนี้ก็ยังไม่ทราบสาเหตุการตายของทหารเหล่านั้นเลย เมดิสันนั้นคิดว่าเจ้าสิ่งนี้มันน่าจะเป็นทหารของศัตรูที่ใช้ชุดอำพรางร่างกายอยู่ แต่คลายนั้นก็ค้านขึ้นมาทันที เพราะว่าองค์กรของเขากำลังพัฒนาเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน และคงไม่มีใครที่ไหนที่ล้ำหน้ากว่าองค์กรของคลายไปได้ แต่คลายก็ยังไม่สามารถบอกได้ว่าเจ้าสิ่งนี้มันคืออะไร เขานั้นอยากได้ข้อมูลมากกว่านี้ ซึ่งข้อมูลที่คลายอยากได้ก็คือภาพที่ชัดมากๆของเจ้าสิ่งนี้ คลายได้พาทั้งสองคนไปดูกล้องที่เขานั้นพกมาด้วย ซึ่งกล้องนี้มีคุณสมบัติที่สามารถจับคลื่นความถี่ได้เหมือนกับแว่นของทหาร แต่มันนั้นมีประสิทธิภาพที่สูงกว่าแว่นมาก ซึ่งคลายก็ต้องการใช้เจ้าสิ่งนี้ไปถ่ายภาพเจ้าสิ่งประหลาดนั่นนายพลออแลนด์ก็เลยอนุญาตให้คลายออกไปพร้อมกับทหารได้ เนื่องจากพวกเขาได้รับรายงานว่ามีทหารจำนวนมากถูกจับตัวไว้ที่นั่นนายพลออแลนด์เลยจึงสั่งให้ทีมทหารหน่วยหนึ่งออกไปช่วยเหลือทหารที่ถูกจับตัวไว้ ตัวคลายที่ได้รับอนุญาตแล้ว เขาเลยได้นำกล้องที่เขาพกมาไปติดกับรถของหน่วยทหารที่จะออกไปปฏิบัติงาน ซึ่งตอนแรกดูเหมือนว่าทหารพวกนี้จะไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ ที่ตัวของคลายถอดปืนกลหนักออกจากรถและติดกล้องของเขาเข้าไปแทน แต่โชคยังดีที่ผู้พันมาโครคนที่เคยร่วมงานกับคลายได้มาบอกกับทหารพวกนี้ว่าตัวของคลายนั้นอยู่ในทีมที่ผลิตยุทโธปกรณ์ต่างๆให้กับพวกเขาใช้ ซึ่งนั่นก็รวมถึงรถคันนี้ที่คอยปกป้องชีวิตพวกเขามาหลายครั้งแล้วด้วยทำให้ทหารพวกนี้พอจะญาติดีกับคลายขึ้นมาบ้าง ต่อมาผู้พันมาโครก็ได้แจ้งรายละเอียดแผนการให้กับทุกคนฟัง แผนการของพวกเขาก็คือบุกเข้าไปช่วยเหลือทหารที่ถูกจับตัวไว้ และรีบออกมาจากที่นั่นให้ไวที่สุด โดยที่ตัวของผู้พันจะคอยดูภาพจากแว่นของพวกทหาร และคอยสั่งการอยู่ในรถ ส่วนคลายที่ไปด้วยก็จะคอยดูภาพจากกล้องของเขา ที่มีความละเอียดกว่าแว่นของพวกทหารมาก ว่ามีเจ้าตัวปริศนาอยู่ที่นี่หรือเปล่า โดยที่ตัวของเจ้าหน้าที่เมดิสันก็ได้กำชับกับทุกคนไป
ว่าเจ้าสิ่งที่มันมองไม่เห็นนั่นน่าจะเป็นยุทโธปกรณ์ของทหารศัตรูซึ่งเธอก็ได้กำชับกับทหารทุกคนว่าให้เอาเจ้าสิ่งนี้กลับมาที่ฐานด้วยอย่างสมบูรณ์เธอจะได้นำมันไปตรวจสอบว่ายุทโธปกรณ์นี้มันเป็นแบบไหนกันแน่และหลังจากที่ทุกคนได้ฟังรายละเอียดแผนการเสร็จทหารทุกนายก็ได้ไปเตรียมตัวและพวกเขาก็ได้เดินทางออกมาจากฐานไปยังเป้าหมายในทันทีตึกที่เป็นเป้าหมายนั้นอยู่ในเขตพื้นที่ของทหารศัตรูซึ่งพวกมันก็น่าจะอยู่ในตึกนี้ด้วยทหารทุกคนจึงเตรียมพร้อมที่จะเข้าปะทะซึ่งเมื่อทุกคนมาถึงเป้าหมายแล้วทุกคนก็ได้สวมแว่นตาแล้วบุกเข้าไปในตัวอาคารทันทีโดยเมื่อพวกเขาเข้ามาได้แล้วพวกเขาก็ได้แบ่งกำลังออกไปค้นหาในแต่ละชั้นและเมื่อเข้ามาได้สักระยะพวกเขาก็เจอเข้ากับศพของทหารกบฏและทหารที่คาดว่าถูกจับกุมตัวไว้ที่นี่ซึ่งคนพวกนี้ไม่ได้ตายจากบาดแผลกระสุนปืนแต่พวกเขาทั้งหมดน่าจะตายจากเจ้าสิ่งประหลาดนั่นแต่ในระหว่างที่ทีมของโทรกำลังตรวจสอบอยู่คลายได้เหลือบไปเห็นความเคลื่อนไหวอะไรบางอย่างผู้พันมาโครจึงบอกให้ทีมของโทรไปตรวจสอบที่นั่นซึ่งดูเหมือนว่าเจ้าสิ่งที่มีความเคลื่อนไหวมันจะอยู่ใต้อ่างอาบน้ำที่คว่ำอยู่นี้ผู้ของโทรได้เข้าไปตรวจสอบอ่างอาบน้ำนี้และทันทีที่พวกเขาเปิดมันออกก็ต้องพบเข้ากับจ่าคอมสต็อกที่นอนขดตัวอยู่ในนั้นคอมสต็อกนั้นเป็นหัวหน้าทีมของหน่วยจู่โจมที่บุกเข้ามาก่อนโทรจึงได้ถามกับคอมสต็อกไปว่าคนอื่นๆนั้นอยู่ที่ไหนแต่คอมสต็อกที่หวาดระแวงมากๆเขาก็ได้บอกไปว่าทุกคนนั้นตายหมดแล้วเหลือรอดเพียงแค่เขาคนเดียวซึ่งตอนแรกโทรก็ดูไม่ค่อยเชื่อสักเท่าไหร่เพราะว่าคอมสต็อกนั้นดูหวาดกลัวมากๆแต่แล้วทีมที่แยกไปตรวจสอบชั้นบนก็ได้เจอเข้ากับศพของทีมของจ่าคอมสต็อกที่ถูกอะไรบางอย่างเข้าเล่นงานทำให้พวกเขานั้นตายลงทั้งหมดทีมที่พบศพทหารเหล่านี้ก็เลยเข้าไปตรวจสอบซึ่งก็ได้มีทหารคนหนึ่งที่ชื่อว่าแดนเข้าไปตรวจสอบในห้องที่อยู่ไม่ไกลนะซึ่งตัวของคลายและนายพลมาโคที่มองผ่านจออยู่ก็ได้เห็นสัญญาณความเคลื่อนไหวอะไรบางอย่างผ่านแว่นของแดนแต่ตัวของแดนเขาก็ไม่เชื่อเพราะว่าเขาไม่เห็นอะไรและแดนก็ได้ยิงสวนเจ้าสิ่งนั้นไปตามที่คลายบอกกระสุนนั้นมันกลับพุ่งเข้าไปชนกำแพงเหมือนกับว่าไม่โดนอะไรเลยทำให้สิ่งที่เมดิสันคิดว่าเจ้าสิ่งนี้มันคือทหารของศัตรูที่สวมชุดพรางอยู่มันน่าจะไม่ใช่แล้วทันใดนั้นแดนได้ถูกเจ้าสิ่งนี้เข้าโจมตีซึ่งเขาก็ได้ตายลงในทันทีผู้พันมาโคที่เห็นแบบนั้นก็เลยสั่งให้ทุกคนขึ้นไปตรวจสอบในจุดที่แดนตายซึ่งทันทีที่ทุกคนขึ้นมาพวกเขาก็ต้องถูกเจ้าสิ่งนี้เข้าโจมตีทำให้ทหารของผู้พันมาโคนั้นทยอยตายไปทีละคนทีละคนผู้พันมาโคที่เห็นเช่นนั้นก็เลยสั่งให้ทุกคนถอนกำลังออกมาจากที่นี่ให้เร็วที่สุดสิ่งปริศนานี้มันเข้าโจมตีทหารที่เข้าไปในตึกอย่างไม่หยุดยั้งซึ่งทหารทุกคนที่ถูกเจ้าสิ่งนี้ทะลุผ่านพวกเขาก็ได้ตายลงในทันทีโทรได้พาจ่าคอมสต็อกรีบหลบหนีออกมาจากตึกซึ่งตัวของคลายที่พยายามบังคับกล้องไปดูเจ้าสิ่งนั้นแต่การบังคับจากด้านในมันดูจะช้าเกินไปและอาจจะถ่ายไม่ทันคลายจึงโผล่ขึ้นไปด้านบนและบังคับกล้องด้วยตัวของเขาเองซึ่งคลายก็ได้หันกล้องไปในจุดที่ทหารหลบหนีออกมาปรากฏว่าสิ่งที่กล้องจับภาพได้มันคือสสารอะไรบางอย่างที่มันมีรูปร่างคล้ายคลึงกับมนุษย์ทันทีที่คลายจับภาพได้ผู้พันมาโครที่เห็นก็วิ่งมาพร้อมกับ อาร์ พี จี และยิงซัดเข้าไปที่เจ้าสิ่งนั้นอย่างจังแต่แล้วดูเหมือนว่าแรงระเบิดนี้มันจะทำอะไรเจ้าสิ่งนั้นไม่ได้เลยทำให้ผู้พันมาโครที่วิ่งออกไปถูกเจ้าสิ่งนี้ทะลุผ่านและเขาก็ตายลงเหมือนกันทหารที่เหลือชีวิตรอดได้พากันรีบขึ้นรถและจะรีบกลับไปที่ฐานเพราะว่าพวกเขาไม่สามารถทำอะไรเจ้าสิ่งนี้ได้เลยแต่ดูเหมือนว่าความซวยมันก็ยังไม่หมดเพราะว่าขบวนรถของพวกเขาได้ขับไปเหยียบกับกับระเบิดทำให้รถหุ้มเกราะทั้งสองคันนั้นพลิกคว่ำแถมจ่าสต็อกคอมที่เป็นคนเดียวที่รู้ข้อมูลของเจ้าพวกนั้นกลับมาตายลงจากแรงระเบิดอีกทำให้พวกของคลายไม่เหลือคนที่รู้ข้อมูลของเจ้าสิ่งประหลาดนี้แล้วเหล่าคนที่ยังเหลือรอดก็ทำได้เพียงแค่วิ่งไปหลบหนีในโกดังที่อยู่ไม่ไกลนักซึ่งทหารที่ยังเหลือรอดอยู่ตอนนี้มันก็มีเพียงแค่หยิบมือเท่านั้นแถมในตอนนี้ทหารทุกคนก็พากันบาดเจ็บจากแรงระเบิดเมื่อกี้ซึ่งก็ทำให้ทุกคนนั้นอ่อนล้ามากๆสิบเอกทอได้ถามคลายไปว่ารู้หรือยังว่าเจ้าสิ่งนั้นมันคืออะไรกันแน่ซึ่งตัวของคลายที่เห็นเจ้าสิ่งนั้นผ่านกล้องชัดๆแล้วเขาก็ตอบได้เพียงแค่ว่ามันคืออะไรบางอย่างที่มีรูปร่างเหมือนกับมนุษย์และมันก็มีความนึกคิดเพราะว่ามันได้หันมามองคลายที่เห็นตัวมันด้วยตอนนี้พวกของคลายก็ทำอะไรไม่ได้มากแถมแว่นของเหล่าทหารที่สามารถมองเห็นเจ้าสิ่งนั้นก็พังกันไปเกือบหมดคลายก็เลยใช้กล้องของเขาขึ้นไปส่องดูเจ้าพวกนั้นและเมื่อคลายส่องกล้องออกไปเขาก็ต้องพบเข้ากับเจ้าสิ่งนั้นซึ่งพวกมันก็มีอยู่กันหลายตัวและกำลังเดินอยู่รอบๆโกดังที่พวกของคลายซ่อนอยู่แต่ดูเหมือนว่าเจ้าสิ่งนี้มันน่าจะเดินไปเจอกับอะไรบางอย่างที่เข้าไปเกาะขาพวกมันทำให้พวกมันนั้นเคลื่อนไหวไม่ได้คลายได้ตั้งชื่อเจ้าพวกนี้ว่า SPECTRAL ซึ่งสิ่งที่เกาะขาเจ้า SPECTRAL พวกนี้อยู่มันก็คือแร่เหล็กบริสุทธิ์ที่ดูเหมือนว่ามีใครบางคนโรยมันไว้รอบๆโกดังนี้ซึ่งนั่นก็หมายความว่าพวกของคลายไม่ได้อยู่ในโกดังนี้แค่พวกเดียวผู้พันโทเลยพาทีมของเขาออกไปค้นหาจนได้มาเจอเข้ากับห้องปริศนาห้องหนึ่งพวกเขาจึงบุกเข้าไปตรวจสอบแต่ปรากฏว่าก็มีเพียงแค่เด็กสองคนที่อาศัยอยู่ในห้องนี้พวกของคลายเลยพาเด็กทั้งสองออกไปและสอบถามเด็กทั้งคู่ว่าทำไมทั้งสองถึงมาอยู่ที่นี่และมีคนอื่นอีกไหมแต่ทั้งสองพี่น้องก็บอกไปว่ามีแค่ทั้งคู่ที่อาศัยอยู่ที่นี่ส่วนพ่อของพวกเขานั้นออกไปข้างนอกคลายได้ถามเด็กทั้งสองไปว่าใครเป็นคนโรยผงเหล็กรอบๆโกดังนี้เด็กสาวที่เป็นพี่ก็ได้ตอบไปว่าเป็นพ่อเธอที่ทำเองจากนั้นเธอก็ได้พาคลายและเมดิสันไปเจอกับอะไรบางอย่างซึ่งนั่นก็คือศพของพ่อเธอที่ถูกเจ้าสเปกตรัมเล่นงานในตัวของคลายและเมดิสันก็ได้แสดงความเสียใจกับเด็กสาวแต่คลายก็ได้เหลือบไปเห็นอะไรบางอย่างที่ร่างของชายคนนี้ซึ่งนั่นก็คือแผนที่ของมาสลอฟโรงงานไฟฟ้าที่อยู่ริมน้ำซึ่งเด็กสาวก็ได้บอกกับทั้งคู่ไปว่าที่นั่นมันคือที่เริ่มต้นที่ปีศาจอาราธาเล่ออกสังหารผู้คนโดยที่อาราธาเล่ก็คือปีศาจที่คนพื้นที่เชื่อว่าเป็นปีศาจที่เกิดขึ้นจากสงครามนั่นเองซึ่งตัวของเด็กสาวก็เชื่อว่าพวก SPECTRAL นั้นเป็นอาราธาเล่ปีศาจตามตำนานที่คนพื้นที่นั้นเชื่อซึ่งตัวเธอนั้นก็หวาดกลัวเจ้าสิ่งนี้มากๆภาพไปที่พวกทหารตอนนี้พวกเขาสามารถติดต่อไปที่กองทัพได้แล้วพวกเขาก็ได้ขอกำลังเสริมเป็นรถหุ้มเกราะสองคันและฮอที่จะบินมารับพวกเขาแต่พื้นที่ที่ปลอดภัยที่จะสามารถจอดฮอได้มันก็ไกลจากที่นี่มากไม่ตอนนี้ทุกคนก็กำลังเถียงกันว่าจะไปที่นั่นอย่างปลอดภัยได้ยังไง ซึ่งในระหว่างที่ทุกคนกำลังเถียงกันอยู่ คลายก็ได้เหลือบไปเห็นผงเหล็กบริสุทธิ์ที่อยู่ที่นี่จำนวนมาก คลายเลยปิ๊งไอเดียที่จะสามารถไปถึงที่นั่นได้อย่างปลอดภัย ซึ่งนั่นก็คือการทำระเบิดที่ผสมแร่เหล็กนี้เข้าไป จะได้สามารถยิงจัดการกับเจ้าพวก SPECTRAL ได้ ปัญหาที่พวกของคลายมองไม่เห็นเจ้าพวก SPECTRAL ก็แก้ไขได้โดยที่คลายนั้นสลับเลนส์ของกล้องทำให้มันเปลี่ยนจากกล้องกลายเป็นไฟฉายที่สามารถส่องเห็นตัวของเจ้า SPECTRAL ได้ทำให้ตัวของคลายในตอนนี้สามารถมองเห็นพวก SPECTRAL ได้แล้ว ซึ่งคลายก็ได้วิทยุไปบอกคนที่ฐานทัพให้ติดตั้งไฟฉายเหมือนที่เขาทำในตอนนี้มาด้วย เพื่อจะได้มองเห็นเจ้าพวกนั้นได้เหมือนกัน ซึ่งหลังจากที่คนของคลายนั้นประดิษฐ์ระเบิดเสร็จแล้ว พวกเขาก็กำลังพักกันอยู่ พวกเขาก็ได้สังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่เคลื่อนไหว ตัวของคลายเลยส่องไฟฉายไปดู ปรากฏว่าเจ้าพวก SPECTRAL จำนวนมากได้อยู่ที่ตึกฝั่งตรงข้าม และเมื่อพวกมันเห็นพวกของคลาย พวกมันก็ได้กระโดดข้ามฝั่งมาเพื่อจะจัดการกับพวกของคลายทันทีทำให้ทุกคนต้องรีบอพยพออกมาจากโกดังที่ซ่อนตัวอยู่ ซึ่งพวกเขาก็ได้ออกมาจากโกดังและมุ่งหน้าไปยังสถานที่ที่นัดกับฐานทัพไว้ แต่ในระหว่างที่กำลังเดินทางไป พวก SPECTRAL ก็ได้ตามมาถึง เหล่าทหารพยายามวิ่งหนีอย่างสุดชีวิตและยิงสกัดพวกมันด้วยระเบิดที่ทำจากแร่เหล็กบริสุทธิ์ ซึ่งดูเหมือนว่าเจ้าแร่เหล็กนี้มันก็จะได้ผล แต่มันก็รั้งเจ้าพวก SPECTRAL ไว้ได้ไม่นาน ซึ่งถ้าหากเป็นแบบนี้ต่อไป พวกเขาจะต้องถูกเจ้าพวก SPECTRAL นี้เล่นงานจนหมดแน่ ในตอนนี้พวกของคลายได้เดินทางมาถึงจุดที่นัดกับฐานทัพไว้แล้ว แต่แล้วไฟฉายของคลายที่ส่องตัวเจ้าพวก SPECTRAL มันก็ได้พังทำให้ในตอนนี้พวกของคลายนั้นเหมือนกับคนตาบอดที่มองไม่เห็นเจ้าพวก SPECTRAL แล้ว พวกของคลายไม่รู้เลยว่าเจ้าสิ่งที่มองไม่เห็นมันจะบุกเข้ามาโจมตีจากทางไหน แต่โชคยังดีที่รถถังจากฐานทัพได้เดินทางมาถึงที่นี่พอดี ซึ่งพวกเขาก็ได้ติดตั้งไฟฉายที่คลายวิทยุไปบอกมาด้วยทำให้พวกของคลายนั้นเห็นเจ้าพวก SPECTRAL อีกครั้ง แต่ที่น่าตกใจกว่านั้นก็คือเจ้าพวก SPECTRAL นั้นมีหลายตัวมากๆ เหล่าทหารที่มาจากฐานทัพที่เห็นพวก SPECTRAL ก็เลยจะยิงจัดการพวกมันโดยปืนจากรถถัง แต่พวกเขาไม่ได้รู้อะไรเลยว่าปืนธรรมดาไม่สามารถทำอะไรพวกนี้ได้ และอีกไม่นานความหายนะก็มาเยือน เหล่า SPECTRAL ได้พากันพุ่งเข้ามาจัดการเหล่าทหารที่มาช่วย แถมมันยังสามารถพุ่งไปจัดการรถถังได้อย่างสบายๆทำให้ในตอนนี้พวกของคลายนั้นอยู่ในสถานการณ์ที่สิ้นหวังมากๆ แถมเด็กหนุ่มที่พวกของคลายไปเจอก็ได้ถูกเจ้าพวก SPECTRAL นั้นเล่นงานจนตายไปอีก ซึ่งในตอนนี้พวกของคลายไม่สามารถตอบโต้อะไรพวก SPECTRAL ได้เลย แต่แล้วความหวังก็ได้โผล่มาอีกครั้ง เพราะว่าฮอของฐานทัพได้บินมาถึงแล้ว ซึ่งด้วยแรงลมจากใบพัดของฮอดูเหมือนว่าจะทำให้พวก SPECTRAL นั้นเคลื่อนไหวลำบาก ซึ่งคลายที่สังเกตเห็นเขาก็ได้ใช้ระเบิดแร่เหล็กบริสุทธิ์ปาลงไปที่พื้นทำให้แรงลมจากฮอพัดแร่เหล็กนั้นไปโดนเจ้าพวก SPECTRAL ทำให้พวกมันไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ ซึ่งมันก็เปิดโอกาสให้พวกของคลายนั้นสามารถขึ้นฮอและบินหลบหนีออกมาจากที่นี่ได้สำเร็จ แต่ในตอนนี้พวกเขาก็ไม่สามารถกลับไปที่ฐานทัพของนายพลออร์แลนด์ได้ เพราะว่าที่นั่นก็ถูก SPECTRAL เล่นงานเหมือนกันทำให้ในตอนนี้ฐานทัพของนายพลออร์แลนด์ก็ได้ล่มสลายไปแล้วนายพลจึงสั่งให้ฮอของคลายนั้นพาพวกเขาไปยังอีกที่หนึ่ง ซึ่งที่นี่ก็คือที่หลบภัยของคนพื้นที่ เหล่าผู้คนที่ยังรอดชีวิตจาก SPECTRAL อยู่ได้มารวมตัวกันอยู่ที่นี่แล้ว ไม่นานนักนายพลออร์แลนด์พร้อมกับทหารที่ยังเหลือรอดชีวิตอยู่ก็ได้ตามมาสมทบ คนจากฐานทัพจากทหาร สอง องร้อยสี่สิบ นาย ตอนนี้เหลือรอดแค่เพียง สิบเก้า นาย แถมของที่นายพลสามารถเอาติดมือมาได้มันก็มีไม่มากทำให้สถานการณ์ในตอนนี้มันดูสิ้นหวังแบบสุดๆ ตอนนี้ทุกคนกำลังทะเลาะกัน เนื่องจากไม่รู้จะทำยังไงต่อ บางเสียงก็บอกให้ป้องกันทางเข้าไว้ แต่ก็ทะเลาะกันอีก เพราะว่าไม่รู้จะป้องกันเจ้าพวก SPECTRAL ยังไง ส่วนผู้พันโทก็ได้บอกว่าพวกเราจะบินหนีไปจากที่นี่ แต่นายพลออแลนก็ได้สวนกลับมาแล้วเราจะบินหนีไปที่ไหนล่ะ พวกเราหนีมันไม่พ้นหรอก แต่ในระหว่างที่ทุกคนกำลังมีปากเสียงกันอยู่ ก็ได้มีเสียงของใครบางคนเล็ดลอดออกมา ว่าเขารู้แล้วว่าเจ้าสิ่งนั้นมันคืออะไร ใครได้บอกกับทุกคนว่าเจ้าสิ่งนี้มันคือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมา เนื่องจากมันเป็นสสารที่อยู่เหนือกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ เจ้า SPECTRAL มันสามารถเคลื่อนตัวผ่านกำแพงได้ แต่มันไม่สามารถทะลุผ่านอ่างเซรามิกที่จ่าคอมสต็อกซ่อนตัวอยู่ได้ นั่นหมายความว่ามันคือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมา โดยหลอมเหลวก๊าซธรรมชาติและสร้างมันขึ้นมาให้เหมือนกับรูปร่างมนุษย์ ซึ่งก๊าซหลอมเหลวมันสามารถเคลื่อนตัวผ่านวัตถุได้ แต่ไม่สามารถผ่านเซรามิกได้ นั่นเป็นสิ่งยืนยันอีกสิ่งหนึ่ง แต่ตอนนี้คลายยังไม่รู้ว่าเจ้าพวกนี้มีจิตสำนึกคล้ายๆกับมนุษย์ได้ยังไง แต่เขาก็สามารถตอบได้ว่าถ้าหากเจ้าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเนี่ยมันก็สามารถทำลายได้เช่นกัน คลายสามารถสร้างอาวุธที่สามารถละลายสสารธรรมชาติ เหมือนในตอนที่เขาทำในตอนต้นเรื่องได้ โดยใช้ของที่หาจากบังเกอร์นี้เท่านั้น ซึ่งของที่นายพลออแลนเอามามันก็น่าจะมีของที่ใช้ทำได้ ทหารทุกคนที่ได้ฟังเรื่องเล่าจากคลายก็เลยมีความหวัง และร่วมใจกันออกไปเอาอุปกรณ์ต่างๆที่นายพลออแลนเอามาด้วย ซึ่งก็ดูเหมือนว่าโชคจะเข้าข้างพวกเขา เพราะว่าอุปกรณ์ที่นายพลออแลนเอามา คลายก็สามารถสร้างอาวุธที่สามารถละลายสสารทางธรรมชาติได้ คลายจึงได้ทำการประดิษฐ์อาวุธที่สามารถจัดการกับเจ้าพวก SPECTRAL เพื่อเอาไว้ต่อสู้กับพวกมัน และแผนการต่อไปก็คือการบุกไปจัดการกับพวกมัน ในแหล่งที่พวกมันถือกำเนิดขึ้นมา ซึ่งนั่นก็คือโรงไฟฟ้ามาซาลอฟนั่นเอง ดูเหมือนว่าที่นั่นน่าจะเป็นสถานที่วิจัยที่เอาไว้ผลิตพวก SPECTRAL เนื่องจากการผลิตสสารเหลวนี้มันจะต้องใช้พลังงานที่สูงมากๆ โรงงานไฟฟ้ามาซาลอฟจึงตอบโจทย์ พวกเขาจึงจะบุกไปจัดการกับเจ้าพวก SPECTRAL ที่นั่น เพราะว่าถ้าหากพวกมันหลุดออกไปจากที่นี่ได้ พวกมันจะกลืนกินพลังงาน และเติบโตได้อย่างไม่สิ้นสุด ทำให้พวกมันนั้นอันตรายมากๆ และหลังจากที่ทหารทุกคนได้รับฟังแผนการทั้งหมดแล้ว พวกเขาก็ได้พากันบินไปที่โรงงานไฟฟ้ามาสลอฟทันที ในตอนนี้ทหารทุกคนนั้นมีอาวุธที่จะสามารถต่อกรกับเจ้าพวก SPECTRAL ได้แล้ว แต่นี่ก็เป็นเพียงแค่ความคิดของคลายทีมของโทจึงได้ลงไปตรวจสอบก่อน ซึ่งทันทีที่พวกของโทลงมาและฉายไฟไปด้านหน้า พวกเขาก็ต้องเจอเข้ากับ SPECTRAL จำนวนมากที่รวมตัวอยู่ที่ทางเข้า โทจึงได้ทำการทดสอบอาวุธที่คลายประดิษฐ์ให้ เขาได้ทำการติดตั้งอาวุธและยิงไปใส่เจ้า SPECTRAL หนึ่งตัว ซึ่งเจ้า SPECTRAL ตัวนี้ที่กำลังจะพุ่งเข้ามาจัดการกับพวกเขา ก็ได้ถูกกระสุนปืนของโทยิงเข้าใส่และร่างของมันก็ได้แตกสลายในทันที โทจึงยืนยันกับทุกคนว่าอาวุธของคลายนั้นสามารถจัดการกับเจ้าปีศาจนี้ได้ ไม่ทหารทุกคนที่ได้ยินนั้นฮึกเหิมขึ้นมามาก พร้อมกับได้โรยตัวลงมาและยิงจัดการกับเจ้าพวก SPECTRAL ที่รวมตัวอยู่ ทางด้านคลายและเมดิสันทั้งคู่ก็ได้มากับทหารอีกสองคนลอบเข้ามาในด้านในโรงงานไฟฟ้า เพื่อหาต้นตอที่จะหยุดยั้งเจ้า Spectral นี้ แต่เมื่อทั้งสี่คนเข้ามาด้านในแล้ว พวกเขาก็ได้ถูก Spectral ตนหนึ่งเข้าโจมตีทำให้คลายและเมดิสันถูกแยกตัวออกจากทหารทั้งสองคน ที่ด้านนอกเหล่าทหารก็ยังต่อสู้กับ Spectral อย่างต่อเนื่อง ซึ่งถึงแม้ว่าตอนนี้พวกเขาจะมีอาวุธที่สามารถจัดการกับเจ้าพวกนั้นได้ แต่เจ้า Spectral พวกนี้มันก็เคลื่อนที่ไวมากๆทำให้ทหารของโทนั้นเริ่มถูกจัดการไปทีละคนทีละคน โทจึงได้วิทยุกลับมาบอกคลายว่าให้รีบหาทางจัดการกับเจ้าพวก Spectral ซะ ไม่อย่างนั้นทหารที่อยู่ข้างนอกได้ตายหมดแน่ คลายและเมดิสันจึงได้รีบหาเบาะแสภายในโรงงานไฟฟ้า จนทั้งคู่ได้มาเจอเข้ากับห้องห้องหนึ่ง ปรากฏว่าที่ด้านในนั้นเป็นโรงงานสำหรับผลิต Spectral จำนวนมาก ซึ่งนี่ก็เป็นเครื่องยืนยันได้ว่าเจ้า Spectral พวกนี้มันคืออาวุธที่มนุษย์สร้างขึ้น ทางด้านนอกในตอนนี้มี Spectral ตัวหนึ่ง มันได้รวมตัวเข้ากับพลังงานที่เหลือ จนก่อเกิดเป็นพลังงาน Spectral ที่มีความเข้มข้นสูงมากๆทำให้เหล่าทหารของโทนั้นถูกเล่นงานเพิ่มเข้าไปอีก ซึ่งถ้าหากเป็นแบบนี้ต่อไป พวกเขาจะต้องถูกเล่นงานจนตายหมดแน่ๆ โทจึงได้ตัดสินใจรวบรวมปืนของทหารที่ตายลง และเสียบมันต่อเข้ากับปืนของเขา เพื่อที่จะได้เพิ่มอานุภาพและหวังว่าจะทำลายเจ้าสิ่งนั้นได้ ส่วนคลายและเมดิสันที่ได้รู้ข้อมูลจากคนที่ตายอยู่ในนี้ ว่าสามารถหยุดยั้งเจ้าพวก Spectral นี้ได้ โดยการที่ถอดสายที่เชื่อมโยงสัญญาณของพวกมันอยู่ ตัวของคลายจึงได้เริ่มถอดสายที่เชื่อมกับเครื่องควบคุม ซึ่งตัวของเมดิสันก็ได้คุ้มกันคลายอยู่ห่างๆ โดยในระหว่างที่คลายกำลังถอดสายก็ได้มี Spectral ที่สามารถพังตู้ออกมาได้จะเข้ามาเล่นงานเขา แต่เมดิสันก็คอยคุ้มกันไว้ให้ ส่วนที่ด้านนอกตอนนี้โทรนั้นชาร์จอาวุธปืนของเขาเสร็จแล้ว ซึ่งในตอนนี้เจ้า Spectral ลูกใหญ่ก็กำลังเล่นงานทหารทุกคนอยู่ โทรตัดสินใจลั่นปืนพลาสมิกของเขาออกไป กระสุนพลาสมิกลูกใหญ่ได้พุ่งตรงไปที่เจ้า Spectral ตนนั้นทำให้ Spectral ที่รวมตัวกันกระจายออก ในเวลาเดียวกันคลายก็สามารถถอดสายทั้งหมดได้แล้ว แต่เจ้าพวก Spectral มันก็ยังไม่หยุดทำงาน เมดิสันเธอจึงได้ตะโกนบอกว่าให้ยกคันโยกตรงกลางด้วย แต่แล้วด้วยแรงระเบิดจากปืนของโทรทำให้ตู้ที่ขังเจ้าพวก Spectral นั้นแตกออก พวกมันเลยพากันพุ่งเข้ามาเล่นงานคลาย ก่อนที่พวกมันจะเข้ามาถึงคลายก็สามารถยกคันโยกนี้ได้ทันทำให้พวก Spectral ทุกตัวได้หยุดนิ่งลง ซึ่งนั่นก็รวมถึงเจ้า Spectral ที่อยู่ด้านนอกด้วย หลังจากนั้นพวกมันก็ได้เริ่มระเหยหายไป ในที่สุดคลายก็สามารถช่วยเหลือทุกคนจากเจ้า Spectral นี้ได้แล้ว แต่ก็มีเพียงไม่กี่คนที่ยังเหลือรอดชีวิตอยู่ หลังจากนั้นคลายและเมดิสันก็ได้เดินลงไปตรวจสอบด้านในอีก จนสุดท้ายพวกเขาก็ได้พบต้นตอว่าทำไมเจ้าพวก Spectral นี้ถึงมีรูปร่างและจิตสำนึกเหมือนกับมนุษย์ นั่นก็เพราะสิ่งที่ควบคุมพวกมันอยู่ ก็คือสมองและประสาทที่สร้างจากศพของมนุษย์ที่ตายลง ตัวของคลายที่เห็นสิ่งนี้เขานั้นรับรู้ได้ทันที ว่าถึงแม้ว่าเจ้าสิ่งนี้มันจะไม่ใช่มนุษย์แล้ว พวกมันก็คงต้องเจ็บปวดและทรมานอยู่ คลายจึงได้ปลดสายพลังงานเพื่อให้คนเหล่านี้นั้นหลุดพ้นจากความเจ็บปวด ซึ่งตัวของเมดิสันก็พยายามห้ามคลายไว้ เนื่องจากสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่คลายและเมดิสันต้องการ ถ้าหากทั้งคู่สามารถเอามันกลับไปได้ ทั้งสองคนจะได้ทดลองและรู้ว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง คลายก็ได้ตอบกลับไปว่าเขาเห็นมันมากพอแล้ว และเขาก็ไม่ต้องการให้สิ่งเหล่านี้นั้นเจ็บปวดต่อไปอีกด้วย ซึ่งถึงแม้ว่าเขาจะยืนยันไม่ได้ว่าเจ้าสิ่งนี้เจ็บปวดอยู่จริง แต่บางครั้งมันก็มีสิ่งที่วิทยาศาสตร์นั้นหาคำตอบไม่ได้ และนี่ก็คงเป็นหนึ่งในนั้น หลังจากที่คลายพูดจบเขาก็ได้ทำการถอดสายพลังงานทั้งหมดออกทำให้ร่างที่ควบคุม SPECTRAL ทั้งหมดได้ตายลง ซึ่งนั่นก็หมายความว่า SPECTRAL ทั้งหมดจะไม่เกิดขึ้นมาใหม่อีกแล้ว ทุกคนที่ยังเหลือรอดชีวิตถูกพาตัวกลับมายังบังเกอร์หลบภัย ซึ่งในตอนนี้ที่หลุมหลบภัยทหารก็กำลังอพยพทุกคนออกไปจากที่นี่ คลายและเมดิสันถูกพาตัวกลับมาได้อย่างปลอดภัย ส่วนทหารก็มีเพียงแค่โทและอีกไม่กี่คนที่รอดชีวิต ซึ่งถึงแม้ว่าพวกเขาเพิ่งจะผ่านเรื่องเลวร้ายมา แต่พวกเขาก็ได้เตรียมตัวเพื่อจะไปปฏิบัติภารกิจต่อไป ซึ่งก่อนจะไปโทก็ได้หันมามองคลาย ซึ่งดูเหมือนว่าโทนั้นจะขอบคุณคลายอยู่ในใจ หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้แยกไป ส่วนทางด้านคลายนายพลออร์แลนด์ก็ได้ขอบคุณเขา และทำตามสัญญาที่จะส่งคลายกลับบ้าน ซึ่งก่อนที่คลายจะไปเขาก็ได้มากอดลาเด็กสาว และเด็กสาวก็ได้ขอบคุณเขาเช่นกัน หลังจากนั้นคลายก็ได้ไปขึ้นเครื่องบินเพื่อบินกลับไปที่บ้าน ซึ่งถึงแม้ว่าคลายจะเป็นเพียงแค่วิศวกรคนหนึ่ง แต่ในครั้งนี้เขาก็สามารถช่วยชีวิตคนทั้งโลกไว้ได้ และสุดท้ายหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลง เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง SPECTRAL โดยที่หนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป หกจุดสาม คะแนน และคะแนนจาก Rotten Tomato ไป เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าเป็นคะแนนที่สูงพอสมควร ยังไงทุกคนก็อย่าลืมไปหาดูแบบเต็มเรื่องกันให้ได้นะครับ รับรองสนุกสะใจแน่นอน เหมือนเดิมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำผลงานต่อไปด้วยนะครับ ซึ่งทางเราก็หวังว่าผลงานของพวกเราจะสร้างความบันเทิงให้กับผู้ชมได้ไม่มากก็น้อยเช่นเคย สุดท้ายนี้ก่อนที่จะจากกันไป อย่าลืมถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟนะครับ ขอบคุณครับ